อ่ะไม่ค่ะบรรยากาศไกล่เกลี่ยวันนี้เป็นไงบ้างสำหรับเรา
บรรยากาศเหรอครับ
บรรยากาศในการ
เป็นยังไงครับพี่เจ
<laughs> บรรยากาศก็ไปในทางที่ดีครับ ทิศทางที่ดีอยู่แล้วก็ รับฟังเหตุผลกันมากขึ้นนะครับทั้งสองฝ่ายครับผม
วันนี้ที่ยังไม่ลงตัวมันติดเรื่องอะไรครับพี่เจ
คือประเด็นเนี่ยมันมีอยู่หลายประเด็นหลักๆนะครับเอาประเด็นหลักๆก่อนก็คือเรื่องของการรับรองบุตรเนี่ยน้องไม้ไม่ติด นะครับก็จะไปมีเรื่องที่ยังไม่ลงตัวก็คือเรื่อง อำนาจปกครองบุตร เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเรื่องค่าเทอมอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นรายละเอียดของเด็กคนนึงเนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะครับมันค่อนข้างที่จะต้องศึกษารายละเอียดเยอะมากนะครับเพราะว่า เด็กคนนึงอะเนาะมันอาจจะต้องแบบ ดู รายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับ
คือทางเขาเรียก
ทาง
เยอะเกินหรืออะไร
เรื่องของตัวเลขใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นรายละเอียดที่มันอยู่ในสำนวนครับคือทางเราทางท่านขอไว้ว่าอยากจะให้เกิดความชัดเจนก่อนแล้วค่อยคุยอีกทีหนึ่งครับ
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งยังไงครับ
ในส่วนหนึ่งที่ตกลง
โอ้มีหลายประเด็นครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวครับ
เขาบอกว่าทางเรามีการเรียกร้องอะไรมากขึ้นด้วยจากเดิม
คือน้องไม่น่าจะมีนะครับฝั่งน้องไม้ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรอยู่แล้ว ครับ
แต่ฝั่งเขามีเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมไหมครับทนายเจมส์
ก็เป็นประเด็น เดิมๆที่รู้ๆกันอยู่ครับแต่ว่า ถามว่า มันก็เกี่ยวข้องกับเด็กกันแหละนะเขาก็เข้าใจฝั่งเขาว่าเขาต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดครับแต่ทางฝั่งของน้องก็ อย่างที่บอกว่าเขาก็ดูตามศักยภาพอะไรเงี้ยครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีนัดต่อไปคือเราจะต้องกลับไปทำการบ้านเรื่องอะไรคะหมายถึงแบบว่าที่ตกลงกันเรื่องที่จะต้องมาไกล่เกลี่ย
โอ้อันนี้มันลึกละ อันนี้มันลึกไปแล้วนะเรื่องในสำนวนนะครับเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่ง
อย่างไรเองสภาพจิตใจนะตอนนี้เป็นไงบ้าง
สภาพจิตใจเรา
อ๋อ ก็ โอเคโอเคมั้งครับโอเค
การได้เผชิญหน้ากันมันทำให้เรารู้สึกแบบได้พูดคุย
เจอกันครั้งแรก
มากขึ้นไหมครับ
คือจริงๆเอาตรงๆผมไม่อยากตอบอะไรมากนะเพราะว่าคือผมไม่รู้นะว่าใครจะรู้สึกยังไงแต่ว่า คือเอาตรงๆผมเบื่อกับเรื่องนี้แล้วไม่รู้ว่าสังคมเขาจะคิดยังไงตอนนี้ แต่คืออยากให้เรื่องนี้รีบๆจบ แค่นั้นเลยครับที่ผมรู้สึกตอนนี้
จริงๆไหมมีความคิดที่เราจะ ถอนฟ้องแล้วก็เหมือนที่เราเคยคุยว่าจะ
เก็บเงินเองไม่ให้ลูกทีเดียวเลย
คือจริงๆก็ อันนี้ผมพูด มันเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นรายละเอียด
ในสำนวน
ครับ
ไม่สามารถพูดได้
อย่างถ้าการทนายครับถ้าเราจะถอนฟ้องเหมือนที่เราเคยยื่นไปครั้งที่แล้วมันทำได้ไหมครับ
มันต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งครับ แล้วท่านก็ถ้าอันนี้พูดถึงเคสทั่วไปนะครับท่านก็จะมองดูประโยชน์ของเด็กเป็นหลักว่าจะให้ถอนหรือไม่ถอน นะครับ
อย่างพี่เจมเองคิดว่าแนวโน้มในรอบหน้า
มันจะลงจบไหม
ผมว่าน่าจะจบในรูปแบบที่ดีครับเพราะว่าท่านก็ค่อนข้างกำชับแล้วว่าให้จบให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยแต่พอดีมันมี เงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วมันมาโผล่ในรอบนี้เราก็เลย ขอให้ไปศึกษารายละเอียดก่อนอย่างที่ผมบอกว่ามันไปกระทบกับเด็กเป็นสำคัญก็เลยตัดสินใจเลยไม่ได้ในตอนนี้ครับ
จริงๆความตั้งใจวันนี้คิดว่ามันจะจบ
ก็ คาดหวังว่ามันจะจบครับ
อย่างนี้พอมันมีครั้งหน้าเสร็จมันกระทบต่อการที่ไมค์จะต้องกลับจีน
เรื่องการทำงานเรื่องอะไร
ก็จริงๆตอนแรกคิดว่าไฟล์บินน่าจะ27นี้แต่ว่า ก็ดูกันต่อไปครับว่าจะไปได้เมื่อไหร่อะไรยังไงตอนนี้มันก็มีโควิดด้วยอะไรด้วยมันก็ หลายอย่าง
แล้ววันนี้ยังได้คุยกับน้องอะไรอยู่บ้าง
ก็ได้คุยครับผมได้คุยผ่านนาฬิกา
แต่มันก็ไม่เหมือนได้เจอ
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆก็ นั่นแหละครับ <laughs> โทษทีครับเลย ครับ
กลางวันเลย เรื่องเงื่อนไขเรื่องเลี้ยงดูเรื่องสถานที่เลี้ยงดูมันติดอยู่ด้วยไหมครับทนายเจมส์
มันก็ติดครับอย่างที่ผมบอกไงมันไปกระทบถึงเด็กมันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเป็นพระเอกของงานเนี้ย นะครับก็เลยยังไม่สามารถจะตอบได้ทันที ครับขอไปศึกษารายละเอียดแล้วก็ วางแผนให้รัดกุมที่สุดแล้วก็เกิดประโยชน์กับเด็กมากที่สุดเราถึงจะตัดสินใจ
อย่างทางศาลเนี่ยมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับสำหรับทนายทั้งสองฝ่าย
ศาลท่าน แนะนำได้แค่ หลักการครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยท่านลงลึกไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคน ที่ สำคัญก็คือเป็นเรื่องของเด็ก เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้มองท่านอยากให้มองประโยชน์ของเด็กเป็นหลักนะครับ
อย่างทนายเองจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันเองด้วย
มีรอบนอกกันไหมครับกับระหว่าง
ถ้ามีอะไรที่มันเร่งด่วนก็จะคุยครับ
<laughs>
ตอนนี้ยังไม่มี แต่ถามว่าหารือนะหารือกันนอกรอบได้อยู่แล้วนะครับ
อย่างตัวไม่เองซีเรียสไหมคะว่าน้องจะต้องมาอยู่ในความปกครองของเราหรือมาอยู่กับเราเลย
ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมขอแค่ได้เจอลูกผม นั่นแหละครับ
แค่นั้น
ครับผม
โอเคนะโอเคนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ